สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่รากฐานสำคัญมากๆ เรื่องหนึ่งเลยนะครับ คือพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงกระทำกับโนอาห์หลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ที่บันทึกไว้ในปฐมกาล
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากจริง
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือเออมาทำความเข้าใจคำสัญญาคำสั่งที่พระเจ้าประทานให้ตอนนั้นนะครับ ว่าพระองค์คาดหวังอะไร แล้วก็ทรงสัญญาอะไรเป็นการตอบแทน
ๆ ใช่ค่ะ มาดูกันนะคะ
เอาละครับ เริ่มกันเลยดีกว่า จุดแรกที่เด่นชัดขึ้นมาหลังน้ำลดเนี่ยก็คือ พระเจ้าทรงอวยพรโนอาห์กับลูกๆ
อือหือ
สั่งให้พวกเขามีลูกดกทวีมากขึ้น จนเต็มแผ่นดินอีกครั้ง เหมือนกับเป็นการเอ่อกดปุ่มรีสตาร์ทโลกเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการเริ่มต้นใหม่จริง ๆ แล้วก็สิ่งที่ตามมาติด ๆ เลยคือการสถาปนาลำดับขั้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ พระเจ้าทรงมอบอำนาจให้มนุษย์ปกครองเหนือสัตว์ต่างๆ ชัดเจนขึ้น
อ๋อ ปกครองเหนือสัตว์
ค่ะ คือสัตว์จะกลัวมนุษย์ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ เลยคือ มนุษย์ได้รับอนุญาตให้กินเนื้อสัตว์เป็นอาหารได้แล้ว
อ่า อันนี้จุดเปลี่ยนสำคัญเลย จากเดิมที่เหมือนจะเน้นพืชผัก
ใช่ค่ะ มีข้อความระบุชัดเลยว่า เรามอบสัตว์ทั้งปวงไว้ในมือของพวกเจ้า ทุกสิ่งที่มีชีวิตเคลื่อนไหวไปมาจะเป็นอาหารของเจ้าอะไรทำนองนี้ค่ะ
แต่แต่เหมือนจะมีดอกจันตัวใหญ่ ๆ ติดมาด้วยทันทีเลยนะครับ เรื่องเรื่องเลือด
ใช่ค่ะ
แต่อยากกินเนื้อพร้อมกับชีวิตของมันคือเลือดของมัน อันนี้ทำไมล่ะครับทำไมเน้นเรื่องเลือดจัง
อ๋อ ประเด็นเรื่องเลือดนี่คือสำคัญมากค่ะ ในบริบทความเชื่อนี้ เลือดมันเป็นสัญลักษณ์แทนชีวิตเลยนะคะ แล้วชีวิตเนี่ยถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากพระเจ้าโดยตรง
อืมฮึ
การห้ามกินเลือดก็เลยเป็นการย้ำเตือนถึงความศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ แล้วก็เอ่อเป็นการแสดงความเคารพต่อชีวิตที่ถูกพรากไปเพื่อเป็นอาหารนะคะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วก็มีเรื่องความรับผิดชอบตามมาด้วยใช่ไหมครับ ที่ว่าโลหิตที่เป็นชีวิตของเจ้านั้นเราจะทวง
ถูกต้องค่ะ หลักการนี้มันโยงไปถึงความรับผิดชอบต่อชีวิตเลย ทั้งชีวิตสัตว์ และโดยเฉพาะชีวิตมนุษย์ คือพระเจ้าทรงให้ความสำคัญกับชีวิตมาก
เรื่องความยุติธรรม การตั้งกฎเกณฑ์
แม่นยำเลยค่ะ มันปูทางไปสู่การวางรากฐานเรื่องความยุติธรรมเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โทษสำหรับการฆาตกรรม
อ๋อ ที่ระบุชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ มีการระบุไว้เลยว่า ผู้ใดฆ่ามนุษย์ ให้โลหิตไหล มนุษย์จะฆ่าผู้นั้นให้โลหิตไหลเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ให้เหตุผลด้วยนะคะว่า เพราะพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์
การอ้างถึงพระฉายานี่คือ เน้นย้ำความพิเศษของชีวิตมนุษย์เลย
ถูกต้องค่ะ มันทำให้การพรากชีวิตมนุษย์เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากๆ ไม่เหมือนกับชีวิตสัตว์อื่น
งั้นสรุปช่วงแรกก็คือ ไม่ใช่แค่ให้พรให้เพิ่มจำนวน แต่เป็นการเอ่อตั้งกฎกติกาสำหรับการเริ่มต้นใหม่นี้ด้วย
ๆ ใช่ค่ะ เป็นการวางระเบียบสังคมใหม่เลย
ทีนี้ก็มาถึงหัวใจหลักของเรื่องเลย คือตัวพันธสัญญาเอง ตรงนี้น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ พระเจ้าทรงประกาศชัดเจนเลยนะคะว่า เราเองเป็นผู้ตั้งพันธสัญญาของเรา แล้วจุดที่น่าสนใจมากคือ พันธสัญญานี้ไม่ได้ทำกับโนอาห์และลูกหลานเท่านั้น
อ้าว ไม่ใช่แค่นั้นเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่รวมถึงสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่ออกมาจากเรือด้วย
โอ้โห ทุกชนิดเลย
ค่ะ ทั้งสัตว์เลี้ยง สัตว์ป่า นกทุกอย่างเลยที่รอดมา อันเนี้ยแสดงถึงความเอ่อความครอบคลุมที่กว้างขวางมากๆของพันธสัญญานี้ค่ะ
แล้วแล้วเนื้อหาหลักของสัญญาคืออะไรครับคำสัญญาที่สำคัญที่สุดคือ
คำสัญญาหลักนั้นลึกซึ้งมากค่ะ คือพระเจ้าสัญญาว่าจะไม่มีน้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ที่ทำลายล้างสิ่งมีชีวิตทั้งหมดแบบนั้นอีกต่อไป
อ๋อ เป็นการรับประกันเลย
ใช่ค่ะ เป็นการรับประกันความปลอดภัยจากการทำลายล้างแบบสิ้นซากด้วยน้ำอีกครั้ง ข้อความก็จะประมาณว่าจะไม่ทำลายบรรดามนุษย์และสัตว์ โดยให้น้ำท่วมอีก และจะไม่ให้น้ำมาท่วมทำลายโลกอีกต่อไป เป็นคำสัญญาที่ให้ความมั่นคงมากๆ กับการดำรงอยู่ของโลกและชีวิตนะคะ
แล้วเพื่อให้คำสัญญาเอ่อนิรันดร์นี้เป็นที่จดจำหรือว่ามีหลักประกัน ก็เลยมีสัญลักษณ์ที่จับต้องได้ด้วย
ถูกต้องค่ะ มีสัญลักษณ์ที่มองเห็นได้ชัดเจนเลย
รุ้งกินน้ำ
ใช่แล้วค่ะ พระเจ้าทรงตั้งรุ้งของเราไว้ที่เมฆให้เป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญา คือเมื่อไหร่ก็ตามที่รุ้งปรากฏขึ้นเนี่ย พระเจ้าตรัสว่าเราจะระลึกถึงพันธสัญญาของเรา
เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจสำหรับพระเจ้าเองด้วย
ใช่ค่ะ เป็นทั้งเครื่องเตือนใจและเป็นหลักประกันที่มองเห็นได้ เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงพระเจ้า มนุษยชาติ แล้วก็เอ่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกันเลยค่ะ
โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากครับ งั้นถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ ก็คือมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ของโลกจริง ๆ มีการกำหนดบทบาทมนุษย์ใหม่ ให้ดูแลโลก ให้ความสำคัญกับคุณค่าชีวิตผ่านเรื่องเลือด วางรากฐานความยุติธรรม
อือฮึ
และที่สำคัญที่สุดคือคำสัญญาจากสวรรค์ว่าจะไม่ทำลายล้างโลกด้วยน้ำท่วมอีก โดยมีเอ่อรุ้งกินน้ำเป็นสัญลักษณ์ยืนยัน
สรุปได้ครบถ้วนเลยค่ะ แล้วก็จุดที่อยากจะย้ำอีกทีคือความเป็นสากลของพันธสัญญานี้จริง ๆ นะคะ ข้อความตอนท้ายๆของบทนี้ก็เน้นเลยว่า นี่แหละเป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญา ที่เราได้ตั้งไว้ระหว่างเรากับบรรดาสัตว์โลกซึ่งอยู่บนแผ่นดิน
เน้นคำว่าบรรดาสัตว์โลกเลย
ใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่เป็นเรื่องระหว่างพระเจ้ากับทุกชีวิตบนโลกใบนี้เลยค่ะ มันมันยิ่งใหญ่มากในขอบเขตของมัน
จริงด้วยครับ เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับทำให้เราได้คิดต่อเรื่องเอ่อพลังของสัญลักษณ์ต่างๆ โดยเฉพาะการที่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างรุ้งกินน้ำเนี่ยถูกหยิบยกมาฟูความหมายทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งขนาดนี้
ใช่ค่ะ น่าคิดนะคะ
แล้วมันก็กลายเป็นสัญลักษณ์ที่เอ่อที่ทรงพลัง แล้วก็ถูกส่งต่อ ตีความกันในหลายวัฒนธรรมหลายช่วงเวลาเลย มันน่าสนใจว่าเรื่องเล่าโบราณแบบนี้ มันมีอิทธิพลต่อวิธีที่เรามองโลก ให้ความหมายกับสิ่งรอบตัวยังไงบ้างนะครับ
เป็นประเด็นที่น่าขบคิดต่อยอดไปได้อีกเยอะเลยค่ะ
ครับผม ก็นับเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความหมายจริง ๆ ครับสำหรับพันธสัญญากับโนอาห์นี้